วันนี้เราอยู่ที่งานสวนหลวง รเก้านะ พันไม้งามอารามสวนหลวง
ตกลงเราจะเราจะหารถกันไหม
ไม่ไม่เราไม่นั่งหรอกเรามาเดิน นี่นั่งรถเต็มเลยรถราง อันดับแรกคือ ตรงไหนมีของกินเราจะไปอยู่แถวๆนั้นนะ โอเค ไปเดินชมกัน เอาแม่อาหารน้องเหมียว นี่อะไร
อ้าวทำไมคนนั้น
คนเยอะมากนะ
เขาเอารถเข้าได้อ่ะ
เขาเป็นรถเจ้าหน้าที่แม่
อ๋อเหรอ เจ้าหน้าที่อะไร
แม่จะเอารถเข้ามาทำไม เข้ามาอยู่หน้ากล้องรู้เหลี่ยมรู้มุม
ดูของ ของรถ เฮ้ยคนอยู่ทุกย่อมเลย
เออคนเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็ข้างนอกมันลานจอดมันเต็มแล้ว เขาก็ไล่รถให้เข้ามาวนในเนี้ย ให้ไปลานจอดด้านหลังด้วยเนี่ยวิ่งกันเต็มเลย สวนหลวงนี่ หลังๆก็มีพวก ต่างชาติมากันเยอะนะข้างๆบ้านเราเนี่ย น้องไม่ขึ้นสะพานเหรอ
มันย้อนแสงอ่ะ
เจอไหม
พ่อคิดว่าทิพหาอะไร
หาอะไรอ่ะ
หาเหี้ย
หาตัวเงินตัวทองพูดพูดน่าเกลียด
หา หาเหี้ย
สวนลุมเยอะกว่า ตรงนั้นตลาดต้นไม้อยู่ตรงลานจักรยานเรานะ
อ๋อเอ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 อ
รถก็มาจอดตรงนี้ให้คนลง
เอ้าทำไมเราไม่เดินข้างนอกแล้วนะ
ไปที่เดินไปนู่นไง ข้างนอกรถติดเห็นไหมนะ
อย่างงี้ลานจอดตรงนั้นไม่เต็มแล้วหรือ
ดูดิ เออไม่คือ นี่คือรถที่มันล้นมาจากข้างนอกเนี่ยแล้วเขาจะปัดไปข้างหลังไง ไอ้นี่ขนาดคือกว่าจะออกข้างหลังได้ก็ติดนะ
เออทำไม
เจอเคฟแล้วเจอเคฟแล้ว <laughs> สนามจักรยานของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอาหารอีกมุมหนึ่งนะ เออสนาม วงเวียนจักรยาน โน่นนี่น่ากิน กินเลยนะโอ้โหนึกตับ โอ้ โอ้ น่ากิน โอ้โหเราเดินหลงกันในจุดนี้ได้ยังไง นี่คือสนามจักรยานของเรา ก็เป็นจุดที่เขามาจัดแสดงต้นไม้นะสมัยก่อนเขาจัดข้างล่างนี่ ตอนนี้เขาก็เปิดพื้นที่ข้างล่างไว้
นี่อันนี้อะไรมังกร
ต้นไม้สวยนั่นเลยนะ ของกินก็น่าแวะ เช่นกัน
จังแคะเอ้ย จัง
นี่เราเดินมาได้ กิโลกว่าเองนะ วันนี้น่าจะได้สักสามโล สี่โลกำลังดี
ดูมา โอ้ต้นเล็กนิดเดียว
เราเดินมาจนถึงด้านหลังของโดมแล้วนะ เออ วงเวียนจักรยานของเราในโดมเป็นที่แสดงกิจกรรมต่างๆ เออ โอเคไปกัน เลมอน
อืมยี่โถนะสวยดีนะ
เยอบิล่า
เนี่ยยี่
เห็นเยอบิล่าตัวเป็นๆนะ นี่ตรงไหนนี่โถ
ยี่โถเนี่ยมันก็จะไม้สูงสูงแต่ดอกมันก็จะเยอะ
เข็มเศรษฐี
ว่าดอกสีชมพูสวยดี อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
สวยนะนะ ดอกสวยเนี่ย
ไม่รู้หาที่ไหนด้วย
มะม่วงเบาใต้ ต้นกระท่อม
ท่อมไหมจ๊ะ ท่อมไหมจ๊ะ
เจ็ดเมตรพันเจ็ดห้าสิบนะ ตัวตัดกิ่งไม้ พันเจ็ดก็ถือว่า ถูกหรือแพง
ไม่รู้
เราก็ไม่รู้ราคานะ นี่เป็นน้ำตกแต่งสวนนะ ชวนชื่นดักนะสวยเลย ไอ้นะ แล้วที่ถังถังกระถางอ่ะ โอ้สามร้อยห้าสิบเลยเนี่ย
ใส่อะไร ไหนอ่ะโอ้ใช่
โอ้ my god เอาเรื่อง เอาเรื่อง
โอ้
นี่ ปีนปีนปีนเนี่ยนะ
ไม่ได้
อะไรลูก
อืม
อะไรชี้อะไร
กล้วยไม้
โอ้โห
เลี้ยงไม่เคยตายเลี้ยงไม่
เอาเขาฤาษีให้รอดก่อนเถอะ
อืม
เนี่ยเจ้ากล้วยไม้ เราเราเลี้ยงแบบ โตตามยถากรรม
เลี้ยงปล่อยอ่ะ
<laughs> ไม่เคยให้อาหารมันไม่เคยใส่ปุ๋ยอะ พวกคนเล่นต้นไม้เขาต้องใส่ปุ๋ย
จะปลูกมะเขือเปราะไหมล่ะเธอ
อยู่กับเรา อยู่กับเรามันต้องโตเอง
<laughs> เลี้ยงด้วยแข้ง กลิ่นแบบกลิ่นมาเลย
อืม หอมเฉยนะ
หอมเลยอ่ะหอมกุหลาบ
อืม กลิ่นหอม
เนี่ยไม้แขวนน่ะ
ไหน
เนี่ยดอกพังพวย
ต้องเดินไปตรงนู้นอีกนะ เออ เนี่ยยังไม่เนี่ยกว่าจะไปนะมืดพอดีมัวแต่แย่เยินนะ เรามาดีไม่ต้องหนีหรอก ลอยตัวแล้วลอยตัวไปแล้ว เก๋งจีนตอนนั้นเรามาซ่อมอยู่นะ ตอนนี้ก็เสร็จละ เปิดละ สวยงามนะ เมืองจีน อ้าว ทิพย์ ดอกทานตะวันไป
เฮ้ยดอกจริงเหรอเนี่ย
เออ ดอกจริงนะเนี่ย เหมือนดอกปลอมนะ
เออ มันน่ารักเหมือนดอกปลอมเลยอ่ะ
โอ้เพียบเลย โอ้ย เรามาถึงดอกทานตะวันแล้วนะจ๊ะ <laughs> เอ๋พิมพ์พิมพ์
มีเพื่อดูดิ เฮ้ยดูผึ้งดิ น่ารักดีเนาะ
กำลังกินไง
อ่า
กำลังดูดเลยโอ้โหเพลินอย่ายุ่งอย่ายุ่ง สวยงามนะ อันนี้ดอกอะไรทิพย์
เออ ไอมันเหมือนดาวกระจายอะไรนะคอสมอสอะไร
อ๋อคอสมอสอืมอ่าน่าจะใช่คอสมอส อันนี้เป็นมุมที่อยู่มาจากเก๋งจีนนะก็เจอเลยแหมคน เฮ้ยเฮ้ยทิพย์
ตีมือมากเลย
เมื่อกี้ไม่มีคน
ทิชชู่ไว้เนี่ย
เมื่อกี้ไม่มีคนนะ มากันแล้ว
ถือมาได้
เออ ยิ่งมืดคนยิ่งมานะดูดิเดินกันเป็นกลุ่มเลย
โอ้
โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย จะถ่ายต้นไม้หรือถ่ายคน เออนี่เราเรามาถ่ายคนนะครับไม่ใช่ถ่ายต้นไม้ คนเยอะกว่าต้นไม้นะ เออ โอ้โห my god โอ้โห พระเจ้า มวลมหาประชาชน
แหล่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 
สุดยอด ไม่รู้จะใช้คำอะไรแล้ว
ฝั่งเทนนี้สีม่วงอันนี้สี แดงชมพู อุ้ยดูดอกอันนี้น่ารักดีนะ
มีหลายสี
เออ เขาเหมือนจะไล่ไล่สีไปอ่ะ
สุดยอดนะครับนู่นนู่นตรงนู้นสวยเนี่ยนี่อ่ะแล้วซ้ายไปซ้ายไป
อ๋ออันนี้บานชื่นไม่เท่าไหร่
อ่ะมานั่งดูแสงตกกันไปตรงนี้เข้ามานี่เลย ระวังตกท่อนะ
นี่ตรงเนี้ยน่ารักนะดอกยิบยิบ
ระวังตกท่อเด้อ ดอกไม้สวยงามเลยนะ คนก็เยอะเช่นกัน ยามเย็นคนก็เยอะเลยมานั่งรอชมพระอาทิตย์ตกนะ คนเยอะมาก พูดหลายรอบเนี่ย มันเยอะจริงๆดูเป็ดกันลอยกันเต็มเลยนะเนี่ย เราพักได้สักแป๊บนึงก็โอเคนะหายเหนื่อยหายเมื่อยหลังแล้ว ไม่ได้ออกกำลังกายมานานมันจะเมื่อยหลังเนี่ยมาเดินสักเกือบสามกิโลแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปวนต่อเพราะจะเขาจะมีเปิดไฟ เราไปเดินเล่นเดินดูไฟกันนะ ปกติมาที่นี่ทุ่มหนึ่งเขาเป่านกหวีดแล้วให้เตรียมออกจากสวน นู่นตรงโน้นมีประดับไฟเต็มเลย อันนี้ไม่ใช่คนไทยทั้งหมด ก็จะมีนั่นแหละ ชาวพม่าเนี่ย
โอ้สารพัดเลยเวียดนาม
เวียดนามกัมพูชา พม่าพม่าเขาจะครองที่นี่นะ เขาชอบมาพักผ่อนอ่ะมันเป็นสวนสาธารณะที่เขามากันเยอะ เขาก็บอกต่อกัน ลาว กัมพูชามาครบอ่ะ ปกติเฉพาะคนไทยก็จะไม่เท่านี้หรอกคนไทยไม่มาเยอะอย่างนี้หรอก ใช่ก็ตรงนั้นมีดอกไม้จะให้ไปถ่ายตรงนั้นนะ อันนี้เป็นซุ้มอะไรไหม การท่องเที่ยวของประเทศไทย เราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกอยู่เรื่อยๆนะอ่างามดีเย็นนี้ เหมือนที่บอกว่ามีการเปิดไฟประดับไฟเลยนะตามต้นไม้อะไรอย่างนี้ เอ่อ แสงโพเพก็จะสวยนะเดี๋ยวเรารอถ่าย แสงไฟกับแสงโพเพเนี่ยมุมนี้คือ ตรงหน้าหน้าเนี่ย หน้าหอสวนหลวงเนี่ย มุมนี้ประดับสวยเลยคนถ่ายกันเยอะเลย น้ำพุหน้าน้ำพุ มีวงดนตรีมีเวทีหลายเวทีเลยนะ ดูน้ำพุยามเย็นนี่สดชื่นนะ หิวเอ้ยหิวแล้วเนาะ ไม่นานตะวันสาดแสงแรงจ้า งดงามจริงๆ สะพานไม้สู้ตองเป้ ทิป ถุงอะไรอะพี่ ถุงอะไรครับ
ถุงเดียวสี่สิบครับ
อ่า ไม่แพงนะ อันนี้เป็นนวดนะข้างบนนั้น อันนี้จำลองธีมตลาดน้ำนะ รู้สึกในงานในมุมนี้สวยสุด มุมที่จะออกด้านถนน สวนหลวงไปด้านหลังบึงหนองบอนนู่น ออกด้านหลังเส้นถนนสวนหลวงรอเก้านะ โห คนเยอะมาก
ครอบครู มีครอบครูด้วย
ถูกสืบสานงานศิลป์ถิ่นเรืองรอง
อ๋อ
แสดงว่าตัวจริงนะ อ๋อมา นะคะอ่ะเอาเป็นว่านะคะวันนี้ค่ะคุณพิมปริยานีนะคะเจ้าของบทเพลงเพราะๆค่ะ
สวยนะซุ้มซุ้มสะพานสวยนะ
ค่ะตั้งแต่เพลงที่สร้างชื่อเลยโนราโนรานะคะวันนี้อยากจะมาเจอเจอทุกท่านค่ะมาปิดท้ายกันในช่วงของไฮไลท์นะคะวันวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกนะคะทางด้านนี้แอบเห็น
ตลาดน้ำของแท้นะ ช่อน้ำช่อน้ำช่อดอกมะพร้าว โอ้นี่ไง โอ้ว้าว
ส่งไปที่ Thailand Festival กันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีเป็นกิจกรรมดีๆค่ะ ที่จะมาแจกเป็นเก้าอี้สนามมอบให้กับทุกท่านอุ้ยฝั่งนี้นะคะเราคุณหน้าคุณตากันเล็กน้อยหรือเปล่าคะฝั่งนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกรอบเลยแล้วก็
จัดดีมากเลย คือ นี่มันน้องๆงานการท่องเที่ยวประเทศไทยเลยเนี่ย งานไทยเที่ยวไทยที่สวนลุมอ่ะ ใครไม่มาในพลาดนะเนี่ย เขาสวนกวางไว้ทิปเขาสวนกวางมีส้มตำเนี่ย ตัวร้อยแปดสิบ
มีถ้วยไหมคะ
โอ้ฟิลนั่งกินสบาย มีคุกคือยังไง ครึ่งชั่วโมง ขอบคุณครับ โอ้ อบโอ่งจริงๆ <laughs>
นะคะ กระเป๋าย่ามนิเผาย่ามนะคะ
ร้านนี้คนเยอะ
เปิดท้องเลยนะคะแต่ละจังหวัดมีดีไม่เหมือนกันอันนี้แค่ภาคใต้นะแล้วก็แค่บางจังหวัดเท่านั้น บอกเลยว่าสวยหล่อนะคะไม่แพ้กันจริงๆค่ะเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งเราก็ได้มีกิจกรรมต่างๆค่ะมากมายเลยทีเดียว อย่าเพิ่งเบื่อหนูนะคะ วันนี้เนี่ยอยากจะบอกอยากจะพูด อยากจะเชิญชวนจริงๆค่ะเพราะว่า
ให้พอหนุ่มเมืองสตอใหญ่น้อลืมสัญญา หนุ่มตายก็ว่าใจแข็งว่าใจแข็ง ตอนนี้เสียงกำลังกลับมาแล้วนะคะถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะถ้าเกิดไม่ปกติยังไงก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้
กลางคืนก็ยิ่งสวยนะไฟสว่างเลย
แทนที่จะร้องสัก เจ็ดแปด เพลงนะคะเอาให้ร้องวันนี้แล้วก็ไม่ต้องร้องอีกเลยทั้งปีนี้เลยนะคะดีไหมคะ ว้ายดีเหรอ <laughs> วันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อย่าแหวกเข้าเลยแปลงนะจับนะจับ โอ้
หนึ่งไง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อือฮึ
กระถางละยี่สิบบาท จัดไปเจ๊ทิพย์ไอ้มุมนี้คือมุมก่อนออกเลยนะ โซนสุดท้ายที่จะออกสวนหลวงนะ ทิพย์ก็ ไม่น่าจะพลาด ยี่สิบบาททั้งหมดเลย นี่เจ๊ทิพย์ก็จัดเลย เราก็ปิดทริปกันที่ตอนวันแค่นี้นะ ปีนี้สวนหลวงเราก็จัดใหญ่มากน้องๆงานไทยเที่ยวไทยที่สวนลุมเลย ก็มีโอกาสก็มากันของกินอร่อยของขายเยอะต้นไม้เยอะ ส่วนราคาก็ดูเอานะตาดีได้ตาร้ายเสียมันมีทั้งถูกแล้วก็แพงผสมกัน แต่ตรงนี้ถูกแน่นอน <laughs> ยี่สิบบาทเนี่ยถูกนะ เอาล่ะเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับสวัสดี